หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์เนี่ยตารางเสร็จตารางเสร็จทั้งหมดนี่หมายถึงของแปลงวรการนะครับเพราะว่าที่เราถามว่าทำไมเราส่งมอบพื้นที่หรือกำหนดวันส่งมอบพื้นที่ไม่ได้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยคือผิดถูกเราเราไม่พูดกันนะครับว่าว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยกรณีเรื่องที่อยู่ที่ศาลเนี่ยเราไม่กะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปกำหนดวันที่ส่งมอบพื้นที่นะครับเพียงแต่ว่าเราเตรียมงานของเราให้พร้อมว่าเราเนี่ยต้องทำอย่างไรหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าตัวนี้จบคือทุกอย่างจบเราก็มาทำ เอ็ม โอ ยู หลังจากที่อนุนี้เสร็จก็ส่งมอบตัว เอ็ม โอ ยู ไว้คนละฉบับว่าเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างจบเนี่ยผู้ที่จะเข้าไปดำเนินการหรือคู่สัญญาที่จะทำกับทางทางสำนักงานทางรัฐเองเนี่ยเป็นของกลุ่มกบาลเนี่ยโดยใคร โดยใครนะครับหมายถึงว่าเราจะแยกเป็นหนึ่งฉบับ ในเงื่อนไขสัญญานี้ไม่ได้ เพราะว่าที่เนี่ยถึงแม้จะเป็นวงเดียวกันเนี่ยถ้าเจ็ดกลุ่มเนี่ยเจ็ดบล็อกเนี่ย สัญญาคู่ฉบับเนี่ยเราต้องเว้นไอ้ที่เป็นบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยมันต้องเว้นทางไว้เพื่อเป็นทางสาธารณะใช้ร่วมกันตรงนั้นเราไม่ได้คิดในเนื้อหาของอยู่ในส่วนของสัญญาเช่าคือทุกส่วนเนี่ยใครก็สามารถเดินได้หมดเราจะจัดออกมาเป็นบล็อกถ้าเจ็ดบล็อกก็เจ็ด เจ็ดเจ็ดกลุ่มที่บริหารหรือ จะรวมเป็นกลุ่มขององค์กรเดียวเป็นนิติบุคคลก็สุดแล้วแต่บริหารจัดการในส่วนนั้นนะครับนี่นี่นี่ผมอธิบายในส่วนของวรการก่อนแล้วก็อยากให้ได้ซักถามในส่วนนี้เป็นแปลงๆไปครับท่านครับ
ผมว่าเรา ข้อเสนอไม่รู้จะจะทำกันได้หรือนะให้เข้าใจร่วมกันก่อนว่าความเป็นมาเรื่องที่ดินเนี่ยผมต้องการให้เห็นว่า มันเป็นเรื่องทางนโยบายส่วนหนึ่งนะครับไอ้ความเป็นมาก็ไม่ต้องเท้าไกลไป อุปสรรคปัญหาเราก็รู้ว่าในข้อกฎหมายนะครับและนโยบายข้อกฎหมายเรารู้ แต่นี้ข้อเสนอที่เสนอไปเนี่ยพื้นที่ที่ดำเนินการได้เลยนะครับในส่วนที่ดำเนินการได้เลยโดยไม่ติดกรอบของกฎหมายเราว่าน่าจะ เราคิดว่าน่าจะมีคณะกรรมการร่วม เพื่อจะแก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเราแยกส่วนและไปนำเสนอแล้วก็มาบอกเวทีผมว่ามัน มันไม่น่ามีรูปแบบนะครับ พอเราไม่มีรูปแบบที่จะ วางแผนงานร่วมกันระหว่างตัวแทนผมอยากให้เป็นตัวแทนระหว่างระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับ ทีนี้กลไกสจพที่มีอยู่นี้ นี่เราต้องพอให้ธนารักษ์ตรวจสอบเสร็จ ทำรังวัดเสร็จต้องเสนอจจพผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่น่าจะ ตกลงกันได้ในส่วนนี้นะครับส่วนที่เราเสนอก็คือให้แต่งตั้งคณะกรรมการที่มีอำนาจ อำนาจหน้าที่ไม่ใช่ว่าให้ให้ให้อ้างว่าผู้ใหญ่กำนันอะไรมันมีบทบาทอำนาจที่จะแต่งตั้งร่วมกันทำงาน นะครับถ้าถ้าถ้าแบบถ้าแยกส่วนผมว่าแก้ไม่ได้หรอกเพราะเราต้องทำตามนโยบายด้วยส่วนหนึ่ง นะครับเพราะนโยบายมติครมยี่สิบหกสิงหาคมนี้ว่าให้มีคณะกรรมการร่วมระหว่างตัวแทนเรากับรัฐ ติดอุปสรรคปัญหานี่ก็เสนอไปไปเป็นขั้นตอนใช่ไหมแต่ทีนี้ผมมองว่า ไปเสนอพื้นที่ในเชิงพื้นที่เนี่ย คือเรามารวบรัฐใช่ไหมพอมารวบรัฐแก้ปัญหาผมว่ามันไม่น่าจะ อะไรอ่ะถ้าคิดว่ารวบรัฐว่าเอาจะเอาคนกลุ่มนี้จะเอาคนกลุ่มนู้นผมว่าแล้วก็มันเป็นเงื่อนไขที่ให้ราชการทางหาทางออกไปได้นะครับ ทีนี้ความเป็นเอกภาพระหว่างฝ่ายพวกเราเองก็มันมันน่าจะคิดกันให้จบว่าเอาข้อเสนอที่ผ่านมานี่ว่าวันนั้นก็สรุปกันแล้วว่าส่วนที่ราชการทำได้เลย นะครับแบ่งแปลงได้เลยเข้าไปอยู่รอรอการจัดสรรระหว่างที่ฝ่ายนโยบายกำกับลงมา ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ทีนี้วิธีการก็ต้องออกแบบร่วมกันระหว่างเรากับราชการนะครับให้มีคณะกรรมการร่วม สามสี่ส่วนข้อมูลรายชื่อก็ มันน่าจะตรวจตรวจสอบเราเสนอรายชื่อว่าคุณสมบัติที่ผ่านไปแล้วคณะกรรมการชุดนี้ นะครับแต่ถ้าเราก็บอกว่าเมื่อกี้เหมือนดูว่าจะให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามามีส่วนร่วม แต่เราไม่ไม่ประเด็นนั้นเราบอกว่าให้มีอำนาจของคณะกรรมการชุดนี้ที่จะพิจารณา นะครับ
เดี๋ยวผมผมขอเท้าความเข้าใจ ให้กับในทุกๆส่วน การขอเท้าความเข้าใจนี้ก็ไม่ใช่เพื่อ ที่จะมาเอาชนะค้าขาน กันในการทำงานตรงนี้ ทางฝ่ายเครือข่ายเราต้องการ เราก็ได้นำเสนอกันในที่ประชุม ร่วมกัน ถึงจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการผมถือว่าการคุยกันด้วย ด้วยความรู้สึกที่เปิดใจแล้วก็เคารพในศักดิ์ศรีซึ่งกันและกัน ที่ ห้องอาหารริมน้ำเมื่อวันศุกร์ครั้งที่แล้วเนี่ยผมถือว่า ผมถือว่าเราทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายเครือข่ายทั้งฝ่าย ส่วนปฏิบัติราชการ เราน่าจะยึด น่าจะยึดกรอบตรงนี้ก็ เดินกันไปก่อน นะครับ ทางเครือข่ายเราที่ต้องการเนี่ยขอเรียนให้ท่านนายกทราบว่าเนื่องจากท่านนายกองค์การไม่ได้ร่วมประชุมด้วย ก็ต้องขอขอโทษ ก็ขอเรียนใหม่กับท่านนายกอีกครั้ง ในความต้องการของเครือข่ายที่คุย ได้ข้อยุติ กับทางจังหวัด นะครับในส่วนข้อที่ขับไล่ผู้ว่าราชการจังหวัด ด้วยข้อกล่าวหาทุจริตนั้น ข้อนี้เราไม่ได้หยิบยกมาพูดคุยกันในประเด็นที่คุย แล้วก็ส่วนในการปฏิรูปที่ดินให้กับเครือข่ายเราหยิบยกมาพูดคุยกัน กันเป็นหลักกว้างๆแล้วก็เกือบจะเป็นข้อยุติ ก็ มีหลักว่า หลักการปฏิบัติว่าที่ทางเครือข่ายเสนอไป เราให้ทางจังหวัดดำเนินการก็คือ อย่างที่พี่จงพักแกได้พูดมาเมื่อกี้ว่าในเรื่อง ก็ไปอยู่ในข้อที่หารือตกลงกันเป็น เป็นการเบื้องต้นเมื่อประชุมริมน้ำแล้วหลักขอเรียนท่านนายกว่าที่เราขอให้ให้เกิดการปฏิรูปที่ดินเนี่ย เรายึดหลักว่าให้ทาง ที่ดินที่เราเอามาจัดเนี่ยคือที่ดินที่ รัฐบาลนายกทักษิณประกาศยึดมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมติคณะรัฐมนตรี ก็มีสวนปาล์มรายแปลงที่ที่เราเอ่ยถึงทั้งหมดนี่คือที่ที่รัฐบาลได้ประกาศยึดมาเพื่อทำการปฏิรูปแล้ว ไม่ได้ไปเอาที่ดินใหม่ของนายทุนคนใหม่ของนายทุนใหม่มาปฏิรูปมาแต่เป็นที่ดินที่รัฐบาลชุดเก่า ประกาศยึดโดยมติคณะรัฐมนตรี ที่ขอมาเนี่ยสวนต่างๆเหล่านี้ก็ก็มีบริษัทไป ยื่นฟ้องต่อส่วนราชการอะไรนี่ก็เป็นเป็นเรื่องฟ้องทางแพ่งทางอะไร ส่วนนั้นก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้การปฏิรูปที่ดินของการเดินงานนโยบายของฝ่ายบริหารต้องหยุด ฟ้องทางแพ่งมันก็ชดใช้ค่าเสียหายกันไปอะไรกันไป ก็เราก็ตรงนั้นก็เห็นร่วมกันว่าไม่ไม่มีปัญหา ก็เราก็เสนองานงานปฏิบัติเสนอมาเป็นข้อปฏิบัติร่วมกันว่าให้ทางจังหวัด ขณะที่เครือข่ายชุมนุม ประท้วงเรียกร้องขอใช้ที่ดินอยู่เนี่ยให้ทางจังหวัดเนี่ย ทำการเข้าไปรังวัดที่ดินเพื่อจัดให้กับ กลุ่มเครือข่าย หนึ่งให้เข้าไปทำการรังวัดการรังวัดนี้ เราเรามีบทเรียนการรังวัดในยุคที่ปฏิรูปที่ดินสองหมื่นสองหมื่นไร่เมื่อคราวที่แล้ว คือธนารักษ์เข้าไปรังวัดเป็นรายแปลงแปลงละสิบไร่สิบไร่ให้กับประชาชนเนี่ยมันล่าช้า งานพวกนี้มันมันไม่ควรอยู่ในระบบราชการงานรังวัดรายแปลงให้กับรายบุคคลเนี่ยก็เลยเปลี่ยนใหม่มาว่าให้งานราชการน้อยลงแล้วก็ ให้เปลี่ยนระบบการรังวัดใหม่ให้มันมารังวัดตีกรอบ เช่นว่ากลุ่มนี้ขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่สมมตินะครับ ก็ให้ทางธนารักษ์เนี่ยเข้าไปทำรังวัดใน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ในแปลงพื้นที่ที่ร้องขอ ในในลำดับที่สองทำการรังวัดในขณะที่รังวัดอยู่เนี่ยกลุ่มเครือข่ายต้องทำหน้าที่อะไร กลุ่มเครือข่ายต้องทำหน้าที่ในการส่งรายชื่อสมาชิกของเครือข่าย ซึ่งมีคุณสมบัติความจนตามระเบียบราชการของ ของส่วนราชการกำหนดร่วมกันกับฝ่ายประชาชน เรียกว่าคณะกรรมการสจพอะไรนี่แหละ ก็เราก็จะเตรียมรายชื่อคนทั้งหมดที่กล่าวอ้างว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ต้องการใช้ที่เนี้ย ก็นำรายชื่อมาเสนอต่อ ต่อทางจังหวัดให้ตรวจสอบคุณสมบัติความยากจนการถือครองที่ดินอะไรอย่างนี้ นะครับนี่เป็นข้อที่สอง และในส่วนข้อที่สามเนี่ย เมื่อได้ข้อที่หนึ่งคือการรังวัดข้อที่สองเมื่อได้บุคคลที่จะเข้ามาเป็นกลุ่มบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติถูกต้อง เข้ามาเป็นคู่สัญญา ก็ถือว่า มันก็จบในหลักของการทำบันทึกข้อตกลง มีคู่กรณีแล้วมันมีพื้นที่แน่นอนมีคู่กรณี แต่ว่าหน่วยงานรัฐทำบันทึกข้อตกลงกันกับ กับเครือข่ายกับกลุ่มของเครือข่าย แล้วยังมีอีกข้อก็ทาง ทางเครือข่ายขอว่า ในส่วนงานของจังหวัดเนี่ย งานคณะกรรมการจังหวัดเนี่ยเพราะสจปมีสาระสำคัญของเจตนาของกฎหมายข้อนี้คือการให้การรับฟังประชาชนแล้วก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในโครงสร้างระบบงานตรงนี้ ก็เลยก็ทางเครือข่ายก็เสนอมาเป็นข้อที่สามว่าให้ทางจังหวัดเนี่ยแสดง โครงสร้างการทำงานนี้